วันนี้ช่วงเช้าพลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะเดินทางไปยังโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สิบสี่ ตำบลค่ายบกหวาน อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย ปัจจุบันมีนักเรียนตั้งแต่ระดับอนุบาลถึงมัธยมศึกษาปีที่ หก จำนวน แปดร้อยเก้าสิบห้า คน มีครูและบุคลากร ห้าสิบสี่ คน มีนายสายันมูลทาทองเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีและคณะมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เชิญสิ่งของพระราชทานประกอบด้วยอุปกรณ์กีฬากระเป๋านักเรียนและผ้าห่มไปมอบให้แก่โรงเรียนด้วย โรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรมเป็นพลเมืองดีมีจิตสาธารณะสามารถพึ่งพาตนเองได้ตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยมุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีความรู้ความสามารถทั้งในด้านวิชาการและทักษะอาชีพทั้งจัดกิจกรรมต่างๆเพื่อให้ผู้เรียนรู้สึกเพลิดเพลินสนุกและมีความสุขขณะที่อยู่ที่โรงเรียน ในช่วงบ่ายองคมนตรีและคณะเดินทางไปยังโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบ ตำบลโนนสมบูรณ์ อำเภอบ้านแฮด จังหวัดขอนแก่น ซึ่งให้บริการการศึกษาครอบคลุมพื้นที่จังหวัดขอนแก่นและจังหวัดอุดรธานี ปัจจุบันมีนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จำนวน เก้าร้อยเจ็ด คน มีครูและบุคลากร แปดสิบเก้า คน มีนางสุวิชยา ชินธนาชูกิจ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนองคมนตรีได้เน้นย้ำการพัฒนาทักษะกระบวนการคิดด้วยเทคนิคจินตคณิตแก่เด็กนักเรียนที่บกพร่องทางการเรียนรู้เพื่อให้มีสมาธิและมีกระบวนการคิดที่ดีสามารถอยู่ร่วมกับเด็กปกติได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีและคณะมูลนิธิราชประชานุเคราะห์เชิญสิ่งของพระราชทานประกอบด้วยกระเป๋านักเรียนและผ้าห่มไปมอบให้แก่นักเรียนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ โรงเรียนได้มุ่งพัฒนาทักษะทางวิชาการทักษะทางด้านกีฬาและทักษะอาชีพโดยนำเทคโนโลยีมาปรับใช้ในการพัฒนาส่งเสริมทักษะเน้นตามความสนใจของผู้เรียนเป็นสำคัญรวมถึงการสร้างความตระหนักในการใช้ชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อสร้างความมั่นคงให้กับตนเองในอนาคตทั้งส่งเสริมและสนับสนุนให้อนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นอีสานเพื่อให้ดำรงอยู่คงอยู่ตลอดไป